เรียกว่าเชือดนิ่มๆครับสำหรับท่าทีของเออร์ลิงฮาแลนด์ที่มีต่อมาร์คคูคูเรยาในประเด็นที่ตัวเขาโดนพาดพิงร้องเพลงล้อเลียนเมื่อเดือนก่อน เอาล่ะย้อนกลับไปทัวร์นาเมนต์ยูโรที่ทีมชาติสเปนคว้าแชมป์มาครองสำเร็จไทม์ไลน์ตลอดสัปดาห์ต่อจากนั้น ก็ถือเป็นช่วงเวลาบรรยากาศแห่งการเฉลิมฉลองของทัพกระทิงดุและหนึ่งในคนที่ดูจะสนุกสุดเหวี่ยงสุด เห็นจะเป็นมาร์คคูคูเรยาแบ็กซ้ายเชลซีผู้สร้างมีมด้วยการร้องเพลงล้อเลียนเออร์ลิงฮาแลนด์โดยเนื้อเพลงมีใจความทำนองว่ากูกูเรยากินปาเอย่าคูคูเรยาดื่มเอสเตล่าฮาแลนด์กลัวจนตัวสั่นที่คูคูเรยากำลังมาหาเขา เรื่องของเรื่องคือพี่แกไม่ได้ร้องรอบเดียวนะ ถ้าจำกันได้จะภาพตอนขึ้นเวทีฉลองแชมป์โมเมนต์รั่วบนโต๊ะอาหารคูคูเรยาร้องเพลงนี้แทบทุกครั้งที่จับไมค์ครับชั่วขณะเดียวกันตัดภาพไปฝั่งฮาแลนด์ที่กำลังพักผ่อนชาร์จแบตอยู่ในช่วงปิดซีซั่นโดยความที่ทีมชาตินอร์เวย์ของเขาไม่ได้เข้ามาลุยศึกยูโรรอบสุดท้าย แถมตัวฮาแลนด์ก็ไม่เคยมีประเด็นบาดหมางอะไรกับคูคูเรย่ามาก่อน สิ่งที่เกิดขึ้นคือสไตรเกอร์เรือใบเลือกปล่อยผ่าน ไม่ตอบโต้ไม่พูดถึงเพลงที่คูคูเรย่าล้อเลียนเขาเอาล่ะจากมีมปั่นๆในทัวร์นาเมนต์ยูโร โลกลูกหนังก็เดินทางเข้าสู่โปรแกรมฟุตบอลลีกอีกครั้ง แล้วก็เหมือนใครเขียนบทไว้เมื่อเชลซีของมาร์คคูคูเรย่าดันโคจรมาชนแชมป์เก่าแมนซิตี้ของฮาแลนด์ตั้งแต่นัดแรก โอเค คราวนี้สลับมาเกมที่สแตมฟอร์ดบริดจ์จุดพีคคือเพียง 18 นาทีหลังเขี่ยบอลก็ได้เรื่องเลยครับ เมื่อฮาแลนด์ได้บอลในกรอบเขตโทษ ภาพต่อเนื่องเขาเลี้ยงตะลุยฝ่าแนวรับเชลซี 2 คน หนึ่งในนั้นคือคูคูเรย่าที่พยายามวิ่งมาตันแย่งบอล หากแต่กองหน้าเรือใบไม่มีสะทกสถาน ฮาแลนด์ที่แข็งกว่าเบียดเอาชนะคูคูเรย่าก่อนจะงัดบอลสวนตัวซานเชสเข้าประตูไปเลยซิตี้ขึ้นนำ 1-0 แน่นอนว่าจังหวะฮาแลนด์ส่งบอลซุกตาข่ายต่อหน้าคูคูเรย่าช็อตนี้ กลายเป็นไวรัลในหมู่แฟนบอลทันที ก็แง่ล่ะเดือนก่อนดันไปร้องเพลงล้อเขาไว้ แต่เมื่อต้องฟาดแข้งกันจริงๆ กลับโดนยิงใส่หน้าซะงั้น ถึงตรงนี้โมเมนต์ระหว่างฮาแลนด์และคูคูเรย่ายังไม่จบนะครับ หลังจากนั้นมีจังหวะหนึ่งแบ็กเชลซีล้มลงไปนอนกับพื้น คล้ายกับมีอาการบาดเจ็บ ภาพต่อเนื่องคูคูเรย่าขอความช่วยเหลือจากฮาแลนด์ที่อยู่ใกล้เขาสุด หากแต่สไตรเกอร์เรือใบกลับเดินผ่านหน้าไปดื้อๆ พร้อมกับยิ้มอ่อนให้คู่แข่งไปทีหนึ่งด้วย เท่านั้นไม่พอช่วงท้ายเกมราวนาที 80 เอนโซมาเรสกาเลือกเปลี่ยนคูคูเรย่าออกมาพัก ความสวยซ้ำสวยซ้อน คือแบ็กซ้ายเชลซีดันต้องเดินผ่านสแตนทีมเยือนที่กำลังเชียร์กันอย่างเมามันสุดๆ ช็อตต่อเนื่องคูคูเรย่าโดนเหล่าซิติเซนตะโกนเรียกชื่อฮาแลนด์พร้อมกับส่งเสียงโห่ล้อยับไปตามระเบียบ เรียกว่านี่ไม่ใช่วันของมาร์คคูคูเรย่าจริงๆครับ เอาล่ะจากเรื่องราวในสนาม ตัดภาพมาหลังจบเกม แน่นอนว่านักข่าวพยายามเปิดประเด็นยิงคำถามใส่ฮาแลนด์ในเรื่องเกี่ยวกับตัวเขาและคูคูเรย่าหากแต่ศูนย์หน้านอร์วีเจียนฉลาดตอบและเลือกไม่ดราม่าต่อ โดยการบอกว่าคูคูเรย่าเป็นคนตลกนะ ฤดูกาลก่อนเขาเพิ่งขอแลกเสื้อผมอยู่เลย หรือจะช่วงซัมเมอร์ที่เขาร้องเพลงเกี่ยวกับผมอีก แต่เอาเข้าจริงผมไม่ได้ใส่ใจเรื่องเหล่านี้หรอก คูคูเรย่าทำอะไรก็ได้ตามที่เขาต้องการ และผมก็ไม่มีอะไรจะพูดมากไปกว่านี้ละ เรียกว่าตัดจบไม่ต้องคำพูดมากมาย แล้วลงไปวัดกันด้วยผลงานในสนามสำหรับเออร์ลิงฮาแลนด์ก็ถือเป็นสีสันประเดิมฤดูกาลใหม่กันไปครับ เชื่อว่าต่อจากนี้ไม่ว่าทั้งคู่จะเจอกันอีกกี่ครั้ง มีมเพลงฮาแลนด์กลัวจนตัวสั่นของมาร์คคูคูเรย่าคงถูกหยิบยกขึ้นมาแซวไปอีกนานแน่ๆครับ